เพราะคนรักเขาฝังใจและเขาเคยชินกับการที่คุณยอมเขาตามใจเขาและคอย support ทุ่มเททุกสิ่งทุกอย่างให้เขามาตลอดจู่ๆคุณจะมาลดทอนในสิ่งที่เขาเคยได้ มันคงไม่ง่ายค่ะเข้าทำนองว่าคนเคยได้มากแล้วจะให้ได้น้อยได้ยังไงใครจะยอมคะถ้าหากว่าคุณเปลี่ยนไปไม่เหมือนเดิมนอกจากคุณจะเจอคนรักงอแงงี่เง่าตัดพ้อต่อว่าหาว่าคุณไม่รักแล้วดีไม่ดีความสัมพันธ์จะจืดจางลงด้วย ขอเชิญทุกคนมาเป็นเพื่อนกันด้วยการกด subscribe หรือกดติดตามช่อง Tarottt Horo และอย่าลืมกดกระดิ่งไว้เพื่อรับการแจ้งเตือนเพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆของทุกเดือนนะคะโปรดช่วยเปิดค่าการมองเห็นให้กับช่อง Tarottt Horo ด้วยการกดไลค์กดแชร์หรือมอบกำลังใจด้วยการคอมเมนต์ทักทายพูดคุยที่ใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะหากสนใจปรึกษาส่วนตัวติดต่อจองคิวทางไลน์นี้นะคะเมื่อชมคลิปจบแล้วหากพึงพอใจผลงานและท่านใดต้องการมอบรางวัลเป็นสินน้ำใจให้อาจารย์ขอเชิญกดที่ไอคอน Super Thanks ด้านล่างคลิปนะคะอาจารย์ขอขอบพระคุณและซาบซึ้งในน้ำใจของทุกท่านมากค่ะ สวัสดีค่ะชาวราศีพฤษภเป็นอย่างไรบ้างสบายดีไหมคะราศีพฤษภคือผู้ที่เกิดในช่วงระหว่างวันที่ 15 พฤษภาคมถึง 14 มิถุนายนค่ะคุณผู้ชมคะเนื้อหาของคลิปนี้เป็นการอ่านและตีความหมายไพ่โรแมนติกทาโรต์มีจุดประสงค์เจาะลึกถึงปมประเด็นปัญหาที่เกิดขึ้นในความรักความสัมพันธ์ของ 12 ราศีค่ะดังนั้นเนื้อหาของคลิปนี้จึงเหมาะสมกับคุณผู้ชมที่มีความรักและกำลังเผชิญปัญหานะคะส่วนคุณผู้ชมที่มีชีวิตรักสมหวังสมปรารถนาอยู่ดีมีสุขแล้วหรือสิ้นสุดความสัมพันธ์ไปแล้วชีวิตคุณไม่เข้าข่ายความหมายของไพ่นะคะแต่ถ้าหากว่าสนใจคลิปนี้ถือว่ามาชมเพื่อเป็นวิทยาทานก็แล้วกันนะคะเอาละชาวราศีพฤษภเรามาดูความหมายของไพ่โรแมนติกทาโรต์ซึ่งอาจารย์จะเรียบเรียงบอกเล่าเรื่องราวปมประเด็นปัญหาที่เกิดขึ้นในความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีพฤษภเรื่องมีอยู่ว่า และแล้ววันนี้ราศีพฤษภบางคนอาจได้รู้ซึ้งถึงคำพูดที่ว่ารักอย่างเดียวกินไม่ได้และรู้ซึ้งกับคำพูดอีกคำหนึ่งว่าความรักมาพร้อมกับหน้าที่นั่นหมายความว่าราศีพฤษภบางคนกำลังเผชิญสถานการณ์แบกรับภาระอย่างหนักโดยคนรักนั่นเองเขาทำตัวราวกับว่าเป็นเป้ถึงแม้ว่าเป้จะหนักแค่ไหนก็ตามแต่คุณก็ต้องทนแบกไว้อยู่แบบนั้นถอดออกไม่ได้สาเหตุก็เพราะว่ามีคุณเท่านั้นที่คนรักพึ่งพาได้และคนรักมักล้อเล่นกับความรู้สึกของคุณว่าถ้าคุณไม่ช่วยเหลือเขาไม่ดูแลเขาเขาก็จะงอแงงี่เง่ากล่าวหาว่าคุณไม่รักเขาดังนั้นแต่ไหนแต่ไรมา จำเป็นต้องรับผิดชอบชีวิตคนรักเพื่อที่เขาจะได้ไม่ต่อว่าคุณตำหนิคุณและถ้าหากว่าคุณกำลังประสบปัญหาการเงินอย่างหนักแน่นอนว่าคุณต้องหาทางเอาตัวรอดเพื่อให้มีชีวิตอยู่ต่อไปได้ดังนั้นคุณจึงตระหนักว่า นับจากนี้ไปคุณไม่สามารถตามใจคนรักได้อีกแล้วมีหนำซ้ำคุณอาจไม่สามารถ support คนรักได้เหมือนเมื่อก่อนอีกแล้วและคุณหวังว่าคนรักจะเข้าใจสถานการณ์เศรษฐกิจของบ้านเมืองเป็นอย่างไรคุณจะต้องห้ามปรามและท้วงติงเขาเพราะถ้าหากว่าคุณปล่อยให้คนรักเอาแต่ใจตัวเองอยู่แบบนี้คุณก็จะตกเป็นเบี้ยล่างเป็นทาสเขาอยู่ร่ำไปซึ่งคุณรู้สึกสงสารตัวเองมากที่ผ่านมาราศีพฤษภยอมคนรักโดยคุณคิดว่าในเมื่อว่าคุณเลือกเขาแล้วและคุณก็รักเขามากแต่ก่อนนี้คุณคิดว่ายอมเข้าไปเถอะโดยที่ไม่เคยฉุดคิดว่าการที่คุณยอมเขามันจะเป็นการให้ท้ายแต่แล้ววันนี้คุณมารู้สึกตัวว่าการที่คุณยอมคนรักอยู่ร่ำไปคนรักเข้าใจว่านั่นคือมาตรฐานของความสัมพันธ์และวันใดถ้าคุณไม่ยอมเขาคนรักก็คงจะตำหนิติเตียนหาว่าคุณไม่รักเขาใช่ไหมซวยอีกใช่ไหมคะราศีพฤษภบางครั้งคิดไปคิดมาก็โทษตัวเองดันไปยอมเขาตั้งแต่แรกและนี่ก็เป็นอุทาหรณ์ให้กับคู่รักที่เพิ่งเริ่มรักกันนะคะดังนั้นถ้าหากว่าราศีพฤษภคุณตระหนักว่าถึงเวลาแล้วที่คุณจะเปลี่ยนแนวทางในการใช้ชีวิตอยู่ร่วมกับคนรักใหม่แต่คุณก็รู้ดีว่ามันไม่ใช่เรื่องง่าย เพราะคนรักเขาฝังใจและเขาเคยชินกับการที่คุณยอมเขาตามใจเขาและคอย support ทุ่มเททุกสิ่งทุกอย่างให้เขามาตลอดจู่ๆคุณจะมาลดทอนในสิ่งที่เขาเคยได้ มันคงไม่ง่ายค่ะเข้าทำนองว่าคนเคยได้มากแล้วจะให้ได้น้อยได้ยังไงใครจะยอมคะถ้าหากว่าคุณเปลี่ยนไปไม่เหมือนเดิมนอกจากคุณจะเจอคนรักงอแงงี่เง่าตัดพ้อต่อว่าหาว่าคุณไม่รักแล้วดีไม่ดีความสัมพันธ์จะจืดจางลงด้วยทำให้ความสัมพันธ์มีช่องว่างเพื่อต่อต้านคุณและถ้าหากว่าคนรักมีนิสัยเอาแต่ใจตัวเองเขาอาจจะไม่ได้ทำเพียงแค่งอแงงี่เง่าแต่เขาร้ายกว่านั้นซึ่งไพ่โรแมนติกทาโรต์จะพูดถึงปมประเด็นปัญหาเบื้องลึกในความรักความสัมพันธ์ว่าถ้าคนรักเขาแผงฤทธิ์เพราะเขาแสบพอตัวโดยการที่เขางัดข้อต่อต้านเพื่อกดดันคุณในเมื่อว่าคุณไม่มีให้เขา งั้นเขาก็ไม่สนใจคุณอาทิเช่นเขาออกไปเที่ยวข้างนอกบ่อยคบเพื่อนฝูงมากหน้าหลายตาหรือต่อให้อยู่ในบ้านไม่ได้ไปไหนก็คลุกอยู่กับมือถือเล่นโซเชียลทั้งวันทำเป็นไม่แคร์ไม่แยแสไม่สนใจคุณจนคุณมีความรู้สึกว่ามีเขาก็เหมือนไม่มี และถ้าหากว่าราศีพฤษภคนใดโชคร้ายเผชิญปัญหาเกี่ยวข้องกับเรื่องการนอกใจกันก็ยิ่งซวยไปใหญ่เลยค่ะเข้าทำนองว่ากระเป๋าแบนแฟนทิ้งแฟนจะรักคุณก็ต่อเมื่อกระเป๋าตุงและการที่คุณตกอยู่ในสภาพถูกกดดันบีบคั้นจิตใจคุณจึงทุกข์ใจและอยากจะหลุดพ้นจากปัญหา และคุณก็รู้ดีว่าการที่คุณจะหลุดพ้นจากปัญหานั้นมีสองทางเลือก ทางแรกคือคุณจะต้องดิ้นรนให้ตัวเองมีศักยภาพมากพอที่จะ support คนรักได้เหมือนเดิมดูแลคนรักให้เขามีความสุขเขาเคยได้อะไรก็ต้องได้เหมือนเดิมยิ่งถ้าหากว่าคนรักเป็นคนเอาแต่ใจตัวเองเขาอาจมีพฤติกรรมได้คืบจะเอาศอกซึ่งคุณก็เหนื่อยมากกับการดิ้นรนเสาะแสวงหาทุกอย่างมาให้เขาเพื่อให้เขาพอใจส่วนทางที่สองถ้าคุณไม่ไหวแล้วคุณจะเลิกได้ไหมอาจารย์มักพูดเสมอว่าทุกสังคมย่อมมีความแตกต่างดังนั้นถึงแม้ว่าราศีพฤษภจะเผชิญปัญหาเหมือนกันแต่อย่างไรก็ตามแต่ละคนย่อมมีความคิดมีทัศนคติมุมมองในการแก้ไขปัญหาแตกต่างกันซึ่งแน่นอนว่าราศีพฤษภบางคนอาจตัดสินใจจบสิ้นสุดความสัมพันธ์เพราะคุณคิดว่าการเลิกเป็นหนทางออกที่ดีที่สุดสำหรับคุณส่วนราศีพฤษภบางคนที่ยังเลิกไม่ได้อาจารย์เชื่อว่าคุณย่อมมีเหตุผลด้วยความจำเป็นบางอย่างในการดำรงชีวิตหรือไม่คุณก็มีความผูกพันกับคนรักมากจึงทำให้คุณตัดใจจากเขายากดังนั้นอาจารย์จะพูดถึงราศีพฤษภที่ยังไม่เลิกและเมื่อคุณยังไม่เลิกคุณจึงตระหนักว่าทะเลาะกับคนรักไปก็เท่านั้นถ้าคุณรู้อยู่แก่ใจว่า วาสนาคู่ครองของคุณได้เจอเจ้ากรรมนายเวรมาในรูปของคนรักดังนั้นแล้วถ้าคุณจะแก้เผ็ดคนรักเพื่อสั่งสอนคนรักให้รู้จักสำนึกเพราะคนรักเป็นคนเอาแต่ใจตัวเองโดยที่เขามักวางตัวเองเป็นศูนย์กลางของจักรวาลไม่เคยแคร์ความรู้สึกของคุณถ้าอยากได้อะไรแล้วต้องได้เดี๋ยวนั้นถ้าได้ช้าจะหงุดหงิดฟาดงวงฟาดงาและไม่เคยฟังเหตุผลใดๆทั้งนั้นมิหนำซ้ำกวนประสาทให้ปัญหามันรุนแรงมากขึ้นเพื่อให้คุณรำคาญกระตุ้นให้คุณดิ้นรนไขว่คว้าหาสิ่งที่เขาอยากได้มาปรนเปรอเขาเร็วๆการที่คุณไปทะเลาะเบาะแว้งกับเขาตรงๆยิ่งทำให้คุณประสาทค่ะดังนั้นแล้วถ้าคุณจะแก้เผ็ดคนรักเพื่อสั่งสอนคนรักให้รู้จักสำนึกแน่นอนว่าคุณต้องใจเย็นรอจังหวะที่เหมาะสมจึงจะปราบพฤติกรรมพยศของคนรักได้เอาละราศีพฤษภคะเดี๋ยวเรามาฟังเทพคิวปิดแนะนำเพิ่มเติมกันนะคะ เทพคิวปิดเทพแห่งความรักจะชี้แนะให้กับชาวราศีพฤษภว่า คุณได้ไพ่ใบนี้ค่ะชาวราศีพฤษภ Retreat ราศีพฤษภคะไพ่ใบนี้มีความหมายว่า หันกลับมาดูแลกัน อาจารย์เชื่อว่าหัวใจน้อยๆของชาวราศีพฤษภคุณก็มีความรู้สึกไม่ต่างจากคนรัก คุณเองก็ต้องการความรักความสนใจจากคนรักเช่นกัน ดังนั้นแล้วถ้าราศีพฤษภตระหนักว่าการปะทะกับคนรักตรงๆ อาจทำให้คุณเสียเปรียบ เมื่อคุณตระหนักได้ดังนี้ขอให้คุณใจเย็นนะคะ จากนั้นค่อยหาทางแก้ไขปัญหาด้วยสติสัมปชัญญะ รอเวลาสักวันหนึ่งคุณจะสามารถสอนเขาให้รู้จักสำนึก อะไรควรอะไรไม่ควร อาจารย์จะเป็นกำลังใจให้นะ ถ้าหากว่าคุณยังไม่เลิก เราจะมาดูกันใหม่ในเดือนหน้า ว่าความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีพฤษภจะเป็นอย่างไรต่อไป อาจารย์จะเฝ้ารอมาพบกับชาวราศีพฤษภในเดือนหน้านะคะ